สาระเศรษฐศาสตร์
เรื่อง การบริหารจัดการการลงทุนในภาคครัวเรือน ในครอบครัวของนักเรียนมีการวางแผนการออมเงินและการลงทุนอย่างไรบ้างคะ แล้วการออมและการลงทุนดังกล่าวส่งผลดีกับครอบครัวของนักเรียนอย่างไรบ้าง ทุกคนคะ การลงทุนเป็นการใช้เงินออมที่สะสมไปลงทุนเพื่อให้เกิดประโยชน์ เช่น การซื้อกองทุนรวม การซื้อหุ้นของบริษัท การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หรือการซื้อทองคำ ซึ่งการลงทุนจะต้องมีระบบการบริหารจัดการที่ดี เพื่อป้องกันการขาดทุนและมีความเสี่ยงน้อยที่สุด การบริหารจัดการการลงทุนที่ดีในครัวเรือน ควรปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง กำหนดวัตถุประสงค์ของการลงทุนที่ชัดเจน ว่าจะลงทุนอะไร ฐานะด้านการเงินของครอบครัวเป็นอย่างไร ความเสี่ยงของสินทรัพย์ที่จะลงทุนเป็นอย่างไร แล้วจึงค่อยตัดสินใจ เลือกว่าจะลงทุนหรือไม่ สอง การจัดแนวทางการลงทุน คือ การเริ่มตัดสินใจจัดสรรเงินลงทุนในหลักทรัพย์แต่ละประเภทว่าต้องมีสัดส่วนเท่าใด เช่น นำไปซื้อกองทุนรวม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และซื้อหุ้นบริษัท สามสิบเปอร์เซ็นต์ สาม การวิเคราะห์และการเลือกหลักทรัพย์ ซึ่งหลักทรัพย์มีหลายประเภท เช่น การซื้อธนบัตร หรือหุ้นกู้ ซึ่งแต่ละประเภทจะมีผลตอบแทนและมีความเสี่ยงแตกต่างกัน สี่ การประเมินผล โดยภาคครัวเรือนจะต้องประเมินผลความเสี่ยงสินทรัพย์ที่จะลงทุนก่อนเสมอ เพื่อจะช่วยเพิ่มรายได้และลดความเสี่ยงในการลงทุนของครัวเรือนลงได้ ทุกคนคะ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนแบบใด ในสินทรัพย์ใด ย่อมมีความเสี่ยงเสมอ ดังนั้น ก่อนจะเลือกลงทุนในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จะต้องศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด เพื่อจะได้ไม่เกิดการขาดทุน และไม่สูญเสียเงินออมโดยไม่ได้รับผลตอบแทน